สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่ก็ยังต้องทำงานนะครับ ไม่ใช่ไปทำงานหรอก ก็คือตัดผมให้น้องนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นน้องแฟนนะครับ ก็ตัดผมให้น้องมาหน่อยนะครับ ผมมันยาว เลยพี่ตัดผมให้หน่อยเอารองทรงต่ำนะครับผมก็เลยจัดเลย อุปกรณ์เนี่ยไม่ครบนะครับ ต้องบอกเลยมันเป็น แบตเตอรี่ที่เอาไว้ติดรถอะนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ ผมจะบอกเลยว่าผมไม่ได้ตัดสวยนะ ถ้าจะตัดนอกสถานที่อะไรตัดให้อย่างเงี้ย ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ค่อยเนียบของผมนี่คือดูได้นะ ไม่ใช่ว่าตัดทรงดีนะครับ ครับ ฟันหลอกเอาไม่อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันยาก มันยุ่งยากไปก็เลย ถอดออกแม่งเลยนะครับ ใช้ฟันเปล่าแม่งเลย ก็ต้องมีฝีมือหน่อยนะครับผม เนี่ยผมก็ตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ รองทรงต่ำ คือแบบผมมาแบบ แล้วอุปกรณ์ไม่ครบอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องชำนาญจริงๆนะครับผม เก็บด้านล่างพอสมควรแล้ว ทีนี้ผมจะมาไล่เก็บผมด้านบนนะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยจับยกตัดง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าตัดฟรีตัดอะไรตัดยังไงก็ได้นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมก็ตัดสวยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เห็นแต่ว่าตัดฟรีก็จะ ตัดขี้เหร่ให้น้องเขานะไม่ใช่นะ ก็เอาแบบดูได้เลยแหละนะครับ ให้มันสมราคานะครับ แต่ก็ฟรีนั่นแหละครับ <laughs> ก็ตัดตามนั้นแหละครับนี่ครับผมก็ให้ทุกคนดูเอาว่ามัน พอใช้ได้ไหมล่ะนะครับ กับ งานแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้แค่หวีกับ แบตเตอเลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ใส่ฟันรองแล้ว ผมจะอยากตัดมันเร็วๆมันร้อนอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ มันร้อนมากๆนะครับ นกบินตายต่อหน้าต่อตาผมเลย มันบินร่วงลงมาตายอย่างเงี้ยมันร้อนขนาดไหนอ่ะโอ้โหแบบ สุดๆอ่ะ นะครับ ผมมาใช้ฟันรองเก็บนะครับ ตรงที่ผมสะบัดฟันเปล่าไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ครับผม สงกรานต์ที่สุรินทร์เงียบเร็วมากเลยนะครับ ก็เล่นกันแค่2วันเอง ครับวันที่3วันที่4ก็เงียบแล้วไม่มีใครเล่นแล้ว ต่อไปก็นอนร้อนอยู่แต่บ้านนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็นี่ครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันร้อนจริงๆ ไม่อยากตัดนานก้มก็เมื่อยด้วยนะครับ มันไม่ใช่กับเก้าอี้ตัดผมอ่ะ มันเป็นเก้าอี้ธรรมดา มันเมื่อยนะครับ ครับ ทีนี้มาเก็บด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วนะครับผมไม่ทรงไม่ซอยแม่งหรอก เพราะว่าไม่มีกรรไกรนะครับ นี่ครับผม <laughs> เราทรงต่ำนะครับ จะกึ่งกลางๆนะครับ ไม่ต่ำเกินไปเพราะว่าผมหยิก นะครับ ไม่อยากให้มันต่ำไปมันก็ขี้เหร่นะครับ ประมาณนี้แหละ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมแยกย้าย ผมก็จะได้ไปอาบน้ำแล้วไปหานอนตามต้นไม้ สวัสดีครับ